ไม่ควรนะครับเอามาทำนะครับเอ่อเอาเหรียญบาทเนี่ยนะครับมาใส่ที่บริเวณตุ๊กตาหินนะครับแบบนี้นะครับไม่ควรทำนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับอยู่ที่วัดสุทัศน์เทวรารามนะครับก็จะมีเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกถึงหลายๆท่านนะครับ จะมาที่วัดสำคัญนะครับในเรื่องของการที่จะเกี่ยวข้อง นะครับในเรื่องของด้านความเชื่อนะครับหรือว่าบางท่านนี่ในเรื่องของการมูนะครับในการที่จะมาทำในบางวัดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับทำไปนะครับบางทีบางท่านอาจจะไม่รู้เท่าถึงการนะครับแล้วก็บางครั้งบางทีอาจจะทำลายโบราณสถานไม่รู้ตัวนะครับแล้วถ้าเกิดเกิดอะไรด้วยสิ่งที่ตามมามีอุบัติเหตุด้วยนะครับเรื่องนี้นะครับทางวัดนะครับทางพระภิกษุนะครับที่ประจำวัดสุทัศน์ได้ขอร้องมานะครับในเรื่องขอร้องนะครับที่ไม่อยากให้ญาติโยมนะครับ มาที่วัดสุทัศน์เนี่ยวัดสุทัศน์เทพวรารามตรงเสาชิงช้านะครับไม่ควรทำสิ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปครับว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไรครับ
เจริญพร ก็ ในนามของตัวแทนคณะสงฆ์วัดสุทัศน์ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดเป็นต้นเป็นประธาน อยากจะขอ ชี้แจงประชาสัมพันธ์บอกสาธุชนที่ต้องการที่จะมาทำบุญภายในวัดว่า อยากจะให้เราได้ช่วยกันรักษาโบราณสถานโบราณวัตถุภายในวัด ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหารลานเจดีย์หรือแม้กระทั่งรูปปั้น ต่างๆที่มีมาตั้งแต่ยุคสร้างวัด เช่นด้านหน้าพระวิหารหลวงหากเราเข้ามาด้านเสาชิงช้าแล้วนั้น เราจะเห็นตุ๊กตาจีนรูปร่างขนาดใหญ่มหึมาอยู่ด้านซ้ายและด้านขวา ของของเรา ซึ่งได้มีญาติโยมหลายๆท่าน ได้นำเหรียญไปเสียบไปหยอดไว้บริเวณรอยต่อของตุ๊กตา อาตมาภาพจึงอยากจะขอให้ท่านทั้งหลายได้ ให้ความร่วมมือกับทางวัดว่าอยากให้เราได้ช่วยกันรักษาทรัพย์สินของวัดกล่าวคือว่าไม่ให้นำเหรียญหรือนำสิ่งอื่นใดไปเสียบหรือไปหยอดไว้ที่ ช่องว่างระหว่างของตุ๊กตาทั้งสองตัวเพราะเมื่อเราได้นำไปหยอด และคนต่อๆมาก็นำมาหยอดเพิ่มเติมก็จะทำให้ทรัพย์สมบัติที่เป็นทรัพย์สินของวัด ซึ่งเป็นตุ๊กตาที่มีมาตั้งแต่ยุคต้นของวัดได้พังและการบูรณะซ่อมแซมก็จะเป็นการลำบากเพราะบางอย่างเราไม่สามารถที่จะไปหา วัตถุไปหาสิ่งของที่มีมาตั้งแต่เดิมมาก่อสร้างหรือมาทำให้บริบูรณ์ได้ฉะนั้นอาตมาภาพในนามตัวแทนของคณะสงฆ์อยากให้ท่านทั้งหลายได้ตระหนักถึงการรักษาทรัพย์สินของวัดหากท่านไหนต้องการจะทำบุญภายในวัดมีตู้บริจาคซึ่งเป็นทุนทรัพย์ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ทุนทรัพย์ในการถวายพระภิกษุสามเณรผู้ศึกษาเราเรียนถวายพระภิกษุสามเณรผู้อาพาธตลอดถึงสงเคราะห์ในส่วนต่างๆก็ให้ท่านทั้งหลายได้ ทำบุญภายในตู้บริจาคได้ตามกำลังศรัทธาแต่ทุกท่านได้เข้าใจเป็นเดียวกันว่าได้ช่วยกันรักษาทรัพย์สินวัตถุภายในวัดร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะได้ ดำรงคงไว้เพื่อให้ลูกให้หลานของเราได้มาศึกษาต่อไปในภายภาคหน้าอนาคตเจริญพร
นะครับพระคุณเจ้าได้ฝากถึงนะครับก็ในเรื่องของการนำเหรียญบาทนะครับเหรียญบาทเนี่ยนะครับมีคนเนี่ยนะครับอย่างคือเหรียญบาทอย่างเงี้ยนะครับ ให้เห็นก่อนนะครับไม่ควรนะครับเอามาทำนะครับเอาเหรียญบาทเนี่ยนะครับมาใส่ที่บริเวณตุ๊กตาหินนะครับแบบนี้นะครับไม่ควรทำนะครับไม่ควรทำนะครับไม่ควรทำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทำไปแล้วนะครับมีการเอาเอาเหรียญบาทมาใส่นะครับตามช่องต่างๆตรงนี้นะครับอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับซึ่งวันนี้หลายๆคนเนี่ยเออมาทำแล้วคิดว่าการทำแบบนี้นะครับเป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับหรือแก้เคล็ดอะไรต่างๆซึ่งการทำที่ถูกที่ต้องเนี่ยทางวัดแนะนำว่าควรจะไปใส่ตู้จะเหมาะสมกว่านะครับอย่าไม่ควรเอาเหรียญมานะครับมาสอดไว้ตามช่องต่างๆนะครับที่บริเวณตุ๊กตาหินทั้งสองด้านนะครับมันอาจจะทำให้เอ่อเกิดอันตรายได้นะครับแล้วก็ทำให้ตุ๊กตาหินเนี่ยถ้าเกิดมีคนไปผลักเข้าไปเยอะๆนะครับจะอาจจะทำให้ตุ๊กตานั้นล้มลงมาได้นะครับอันนี้ฝากแชร์นะครับฝากบอกถึงเพื่อนๆนะครับทำอย่างไรนะครับมูให้ถูกนะครับมูถ้ามูเป็นก็จะปังนะครับแต่ถ้ามูผิดนะครับคุณอาจจะเป็นอันตรายได้แล้วก็ผิดกฎหมายโดยที่ไม่รู้ตัวครับ ขอบคุณครับ